รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุขเหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัยตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปีเพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม ใครกันมานั่งเป่าปีอยู่แถวนี้เสียงปีช่างเย,าย้ายวนเหลือเกินเอ๊ะผู้ชายนี่หว่าของโปรดข้าเลยระหว่างนั้นนางยักษ์ย่องไปอุ้มพระอภัยมณีหนีเข้าทำแปลงตนเป็นหญิงสาวคอยปรนนิบัติ อยู่มาจนกระทั่งมีลูกชื่อว่าสินสมุทรสวัสดีทุกคนตัวข้านี้มีนามว่าสุดสมินสินสมินสินสมุทร ถูกแล้วข้าเป็นบุตรของพาแพรมณีและแม่ข้าคือผีเสื้อสมุรอาศัยอยู่ในถ้ำอันกว้างใหญ่แห่งนี้ สีสมุดลูกแม่หายไปไหนมาแม่กับพ่อตามหาตั้งนานบอกแม่มาสิจ้าคนดีเรื่องของกูอะไรนะลูกพูดอะไรเมื่อกี้แม่ไม่ได้ยินหูแม่เพี้ยนใช่ไหมจะา๋อเปล่าจ้าเด็ดแม่ลูกบอกว่าลูกออกไปเล่นจับปลาอยู่หน้าท้าม,มาจากงั้นไม่ต้องขอโทษขออภยัยขอขี้ไก่มาใส่หัวเธอนะจ้ะ ออกไปหาของป่ามาให้ตัวเองกับลูกกินนะจ๊ะระหว่างที่เขาไม่อยู่ห้ามออกไปนอกถ้ำเด็ดขาดนะมิฉะนั้นจะเป็นอันตรายได้นะเข้าใจไหมคนดีได้จ้ะที่รักสีสมุดลูกแม่ระหว่างที่แม่ไม่อยู่เชื่อฟังพ่อนะลูกที่รักจ๊ะที่รักรักที่รักเหมือนที่รักรัก,ท,รกที่รักไหม ่รักรักที่รักเหมือนที่รักรักที่รักที่รักก็จะรักที่รักเหมือนที่รักรักที่รักจะไม่ล้าที่รักก็ไป้า ไปวิ่งเล่นข้างนอกถ้ำสักไปเดี๋ยวได้ไหมพะยะค่ะได้สิลูกพ่อแต่ห้ามออกไปไกลนะแล้วห้ามกลับมืดนี่เช่นนั้นแม่เจ้ากลับมาจะต่อว่าพ่อได้ เอ๊ะนี่มันคงกระดูกมนุษย์และสัตว์นี่นาทำไมมาอยู่ในถ้ำของเราได้ไม่มีใครสามารถเข้ามาในนี้ได้นอกจากตัวเราสินสมุดรูกรักแล้วก็ผีเสื้อสมุดเอ๊ะหรือว่าไม่นะไม่ไม่นะไม,ไม่นะอเสด็จพนะ่อเพคะเอ้ยเพคบเอ้ยพะยะค่ะสเด็จพ่อเป็นอะไรไปโดนตัวไหนมาพะยะค่ะสินสมุดลูกฟังพ่อนะลูก ตั้งสติดีๆนะลูกพ่อจะเล่าให้ฟังนะลูกเล่าจริงๆแล้วนะลูกฟังนะลูกฟังนะฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่ามาเลย<ฮ>แม่ของเจ้าไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นยักษ์ที่ใจดุร้ายพ่อคิดว่าพ่อจะหนีออกไปจากที่นี่ แล้วลูกจะไปกับพ่อไหมเอาอย่างนั้นเลยเหรอสเสด็จพ่อใช่ลูกเราต้องหนีสเสด็จพ่องพ่องเมื่อเช้าลูกออกไปเล่นน้ำปากถ้ำของเราลูกเจอนางเงือกด้วยลูกจับนางมัดไว้ที่หน้าปากถ้ำเดี๋ยวลูกจะพาเสด็จพ่อไปดูการเผืือนางช่วยเราหนีออกไปจากถ้ำน,นี้ได้ดีเลยจ้ะลูกเจ้งมาตอนนี้เลย เฮ้กายค่านี่คือผู้ที่สวยที่สุดในแม่น้ำแห่งนี้ว่ายน้ำเร็วสุดเซ็กซี่ที่สุดจริงม่จจ๊ะพวกเรา <c oughs> ดาค่ะหมดหน้าที่พวกเจ้าแล้วออกไป คือเจ้าเงือกที่ลูกจับได้ที่ปากถ้ำของเราพญากเจเดชพ่อนางเป็นเงือกน้อยมาไหว้น้ําเล่นแถวนี้ลูกเลยจับมายัค่ะถ้าเจ้าอยากให้ข้าปล่อยตัวไปเจ้าจะต้องพาข้ากับลูกหนีนางยักษ์ผีเชือสมุดออกไปจากถ้ำนี้ให้ได้เพราะลำพังข้ากับลูกสองคนไม่สามารถว่ายน้ําผ่านมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลน,นี้ไปได้เจ้ารับปากเราได้ไหมล่ะได้สิจ๊ะ ข้าจะช่วยพวกท่านเองแต่ท่านต้องใช้อุบายบอกให้นางผีเสื้อสมุทรหนีออกจากข่าไปให้ได้นะจ๊ะแล้วอีกสองวันข้างหน้าข้าจะมารอพวกท่านที่ปากท้าโอเคนะ ฝันร้ายอะไรจ๊ะล่าให้พี่ฟังหน่อยสิน้องฝันว่าเสด็จพี่กับลูกศรสมุดหนีน้องไปไปคะคิดมากนะที่รักพี่กับลูกจะหนีน้องไปไหนล่ะแต่ฝันแบบนี้ถือว่าน้องต้องขอร้ายเอาอย่างนี้น้องต้องไปบำเพ็ญเพียรถือศีลเพื่อสะดอเคาะจิตวันจิตคืนที่กลางป่าภูเขาที่อยู่อีกฟากฝัง่งหนึ่งของถ้ำเรานะ งั้นน้องจะไปตอนนี้เลยพี่เสร็จพี่ไปคะรับปากน้องในหมไปเพคะระหว่างที่น้องออกไปบําเพ็ญเสด็จพี่กับลูกของเราต้องอยู่ในถ้ำนี้เพื่อรอน้องนะเพคะข้างนอกมันอันตรายมากอย่าออกไปเชียวสัญญากับน้องนะไปเธอจ้า,จาเดี๋ยวพี่กับลูกจะอยู่ที่นี่รอน้องกลับมานะจ๊ะเมื่อ,อบอกลากันเสร็จ นางยักษ์ก็เดินทางไปบำเพ็ญศีลโดยระหว่างที่บำเพ็ญศีลน,นั้นด้วยใจที่ไม่สงบคิดแต่ว่าเสด็จที่สามีของตนจะเป็นตายร้ายดียังไงก็นั่งสมาธิไปด้วยใจที่ไม่สงบกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลาฝ่ายพระภัยมณีและศิลสมุรได้นัดนางเงือกที่ปากถ้ำเวลารุ่งเช้าพอดีเมื่อนางเงือกมาตามนัดหมายนางได้พาพ่อและแม่ของนางมาด้วย เพื่อที่จะพาพระอภัยมณีและสิงสมุรมนีออกจากถ้ำของนางถึงเสื้อสมุดไปขึ้นฝั่งที่เกาะแก้วพิสดารซึ่งมีพระเรืศีผู้วิเศษทำนักอยู่ข้าได้มาตามที่เรานัดหมายแล้วพร้อมกับพ่อและแม่ของข้า ท่านพร้อมจะออกไปจากที่หรือยังจ๊ะพร้อมสิข้าอ,อยากจะออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้วก่อนที่นางหิเซสมุตจะกลับมาก่อนเพราะเราคิดว่านางคงไม่สามารถรบำเพ็ญเพียรอยู่ได้ถึงเจ็ดวันเจ็ดคืนแน่ๆ คลายคลายคลายใน,นสายชนนี่ก็ผ่านมา5้าวันห้าคืนแล้วท่านข้าเหนื่อยเหลือเกินจะหมดแรงแล้วอดทนนะเดี๋ยวนางพิเชษสมุดรอย่ตามมาเห็นก่อนสู้ๆพวกเราเด็ดพ่อดูข้างหลังเราสิทำไมน้ำมันกระเพื่อมเร็วและแรงขนาดนี้เรารีบไบน้ำกันใ้เร็วเถอะ ลูกว่าเสด็จแม่ต้องตามมาแน่แน่นั่นไงมาแล้วนางมาแล้วจริงๆด้วยนีกันเธอะพวกเราเสด็จพี่เสด็จพี่กือมาก่อนจะหนีน้องไปไหนเสด็จพี่เสด็จพี่ น้องไม่ใช่มนุษย์น้องเป็นยักษ์เรามันคนละสปีชีส์กันให้อยู่ด้วยกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกตัดใจแล้วกลับไปซะเถอะไม่เด็ดขาดในเมื่อเสด็จพี่ไม่ยอมกลับไปกับน้องน้องก็จะฆ่าคนที่มันทําให้เราต้องพัดผ้ากันโดยเฉพาะพ<ร>วกตัวนี้หยุดเดี๋ยวนี้นะนางยักษ์หยุดก่อกมทําเข็นได้แล้วถือว่าเราขอเถอะมึงหยุดไอ้ลื ชีพกูรักลูกรักผัวกูกูต้องตามมึงจะมายุ่งอะไรกับกูเป็นหรือสีก็บำเพ็ญศีลไปสิอย่ามายุ่งกับเรื่องทางโลกมึงเหมือนกันเงืออตัวดีกูฆ่าพ่อแม่แล้วกูจะฆ่าัวต่อไปตัวต่อไปหยุดเถอะนางยักษ์อ้วนไม่ดูสารรูปตนเองหยุดทำบาปทำกรรมได้แล้วในเมื่อเตือนกันดีๆเจ้าไม่ฟังก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ สายตาที่เธอมองฉันก็รู้ว่าเป็นเช่นไรเธอต้องฟื้นหัวใจแค่ไหนตอนอยู่กับฉันขาดส้อนหัวใจ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ